คุณก็แค่เดินตามทางที่ถูกชี้นำ และถ้าคุณเรียนขั้นสูงไปอีก เดี๋ยวผมจะบอกว่าใครเป็นคนชี้นำคุณ ไอ้จักรวาลของคุณนะมันคืออะไร มันไม่ใช่ว่าเป็นหลักศาสนาหลักอะไรเลย เป็นหลักเกี่ยวกับควอนตัมฟิสิกส์ เกี่ยวกับเรื่องของเวลาอนุภาคนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่ามวลสารอะไรต่างๆ พวกนี้ที่เป็นอยู่ในจักรวาล อันนี้ลองไปหาข้อมูลได้นะ เป็นวิทยาศาสตร์นะ แต่ผมก็ใช้หลักการนั่งสมาธิ เราเชื่อไหมว่าการนั่งสมาธิฝรั่งนี่เขากลับมานั่งสมาธิกันแล้วนะครับ แล้วเขาฮิตกันมาก แล้วมันเห็นผลกันมาก แต่คนไทยเราโดนฝึกมาตั้งแต่ตอนเรียนเนาะ แล้วก็มองข้าม ผมเองก็หนึ่งในนั้นนะครับ จนได้กลับมานั่ง แล้วลองจริงจังดูสิ ที่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณไม่อยากนั่งสมาธิ แสดงว่าคุณอยากออกไปใช้แรงใช่ไหม แสดงว่าคุณชอบใช้แรงมากกว่านั่งเฉยๆ แล้วคุณก็ไม่งงเหรอทำไมพระพุทธเจ้าถึงนั่งเฉยๆ ทำไมแผ่ขยายความรู้อะไรเยอะแยะ เฮ้ย มันเป็นไปได้ไง นิโคลัสเทสลาที่ผมเคยเล่ามาแล้ว เขาไปเดินชิวๆในสวน แล้วเขาก็ปิ๊งแวบเข้ามา เห็นไหม สวัสดีพี่แจ็คนะครับ พี่หงบอกว่า เดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ก่อนนะ คนสวนกับลูกสาวเขายืนพิงกำแพง พี่ยืนเฉียงจากลูกสาวเขาพูดว่า เฮ้ย นี่ในใจว่ามันเคยเกิดขึ้นภาพนี้ นั่นแหละครับ เขากำลังส่งมาว่า เชื่อไป เซนส์ บางทีเขาแค่ส่งสัญญาณ เขาก็ส่ง ยิ่งถ้าคุณเจอบ่อยแล้วคุณไม่เชื่อบ้างไง เขาแค่ส่งนะมัน แล้วคุณก็คิดมันเป็นเรื่องแปลกๆ มันเป็นเรื่องแปลกมาก แล้วคุณก็ลืม คุณก็ลืม คุณก็ลืม คุณกำลังสบประมาทสิ่งที่เขาโยนมาให้คุณ สิ่งที่คุณได้รับ คุณสบประมาทมากนะ คุณต้องทำตัวเองให้เป็นเหมือนที่ผมบอกตรงนี้ นี่ สมองของคุณนะ เป็นแค่ตัวรับข้อมูลนะครับ หรืออะไรก็ได้ที่มาจากจักรวาลนะครับ นิโคลัสเทสลาบอก เขาไม่ได้บอกเล่นๆ เขาไม่ใช่ว่าเป็นนักประดิษฐ์ที่ใช้ตรรกะประดิษฐ์ เขาเชื่อ เขาลองแล้วก็ได้ จากแวบมา แค่นี้ เขารู้ความลับอะไรบางอย่าง เคยไปสถานที่ที่ไม่เคยไป แต่เหมือนคุ้นเคยมาก เหมือนเคยมาแล้วเกิดขึ้นบ่อยมากเลยค่ะ นั่นแหละ คุณเชื่อเถอะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แล้วมันมีอะไรพยายามจะบอกเราอย่างเงี้ยตลอด กลับมาที่การเรียนก่อนนะ กลับมาที่การเรียน อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ คราวนี้ เมื่อคุณต้องเข้าใจนะว่าคุณเป็นหนึ่งเดียวกันก่อนต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ ถ้าคุณเริ่มแบ่งแยก ไอ้นั่นมันอย่างนั้นไอ้นี่เป็นพวกนั้นไอ้นั่นเป็นพวกนี้ไม่ต้องเลยเขาเป็นคนเหมือนเรา เราแค่อยู่ในลู่ทางของเราเราไม่ได้ไปอะไรกับเขาจบถ้าไม่ชอบนะ มันจะมีมาอยู่แล้วนะผมบอกเลยนะผมก็บอกผมทุกวันนี้ก็ยังเจอนะครับผมไม่ใช่แบบโอ้โห แบบบินได้แบบโอ้โหเก่งไม่รู้สึกอะไรแล้วมีนะครับ แต่ความสามารถของคุณ คือคุณจัดการมันได้ยังไงได้เร็วเพียงเสี้ยววินาทีหรือคุณต้องผ่านไป1วันก่อนก็คือโกรธมัน1วันเต็มๆเลยว่าไอ้นี่มันทำให้ฉันแบบเป็นอย่างนั้นไอ้นั่นเป็นทำอีนี่อีนี่ผ่านไป1คืนแล้วก็ยังเครียด กับภายในเสี้ยววินาทีฟึบตัด แต่คุณต้องรู้ตัว นะ ต่อมา เราต้องมีสมาธิจดจ่อกับสภาวะที่ปรารถนาเพื่อให้เห็นทางใจ นะครับเพื่อเห็นทางใจจึงค่อยๆพลิกแพลงไปได้จำแบบฝึกหัดที่ผมให้ทำได้ไหมนั่ง เห็นสระว่ายน้ำ นั่งอยู่ริมสระ ทำแบบฝึกหัดอันนี้ สิ่งที่คุณปรารถนาอันนี้อาจจะไม่ปรารถนาก็ได้แต่คุณต้องฝึก เพราะจินตนาการสำคัญ เมื่อคุณทำเห็นใบไม้ร่วงอย่างนี้ ในจินตนาการนะ แล้วหล่นไปที่น้ำ แล้วน้ำก็เป็นคลื่นนิดๆ ทำแบบนี้สัก10ใบ นะครับ แล้วถ้าทำจนคล่องคุณค่อยพลิกแพลงไปพลิกแพลงมาค่อยเอาเรื่องอื่นเข้ามาก็ได้ นะครับต่อมา เราถ้าเราทำบ่อยๆเราจะได้รับความรู้สึกนั้น หากได้ความรู้สึกนั้นจดจ่ออยู่กับสภาวะที่พึงปรารถนา นะและรวบรวมความรู้สึกนะที่จะสร้างภาพจิต ให้รู้สึก เป็นการสร้างเขาเรียกว่าจิตภาพขึ้นมานะครับ และในทางกลับกัน คุณรู้หรือไม่ว่าภาพทางจิตเนี่ยจะสร้างอะไรครับ มันจะสร้างความรู้สึก เหมือนเวลาคุณเห็นคนที่ไม่ชอบคุณรู้สึกไม่ชอบเห็นเงินรู้สึกดีใจเห็นรถสวยรู้สึกอยากได้ใช่ไหมแต่ถ้าคุณเห็นภาพมันก็เหมือนกับคุณมองเข้าไปข้างใน หลับตานอกเปิดตาในจำคำนี้ไว้นะ นั่นแหละครับหลับตานอกแล้วเปิดตาในของคุณ มุ่งไปที่สภาวะที่ต้องการ จิตของคุณก็จะปรากฏขึ้นนี่คือการออกกำลังกาย นะออกกำลังของจิตของคุณคุณต้องฝึกมันเหมือนกับ จะเรียกว่าการนั่งสมาธิก็ไม่เชิงแต่นี่ไม่ใช่การนั่งสมาธิ นะครับเหมือนกับคุณไปฟิตเนส นะนี่เหมือนกันคุณลองทำดู มัน อันนี้ของฟรีอะ แต่จริงๆแล้วก็มันจะมีหลักการทั้งการเขียนบันทึกทั้งถ้าใครเรียน15วันของผมจะรู้นะถ้ามีก่อนนอนตอนตื่นการเขียนการนั่ง ใช่ไหม และระหว่างวัน คือผมจะให้แบบละเอียดยิบเลยแล้วคุณไม่ต้องคิดอะไรนะทำตามที่เรียนแล้วเดี๋ยวมาเองแล้วคุณค่อยตกผลึกเอาเองจริงไหมทุกวันนี้นักเรียนผมค่อยๆตกผลึกค่อยๆอ๋ออ๋ออ๋อเพราะอะไรโดนบังคับ นะโดนบังคับ ต่อมา ดังนั้นหากคุณมีปัญหากับภาพทางจิต ก็คือคุณไม่สามารถจินตนาการได้อะ ให้คิดเอาเองว่าภาพจิตจะผุดขึ้นมา ก็ให้โฟกัสไปที่ภาพ เพื่อรักษาความรู้สึกที่มีอยู่ให้เป็นจริงจนกลายเป็นความจริงที่เป็นรูปธรรม นะครับคิดแค่นั้นนะครับถ้ามีปัญหาจริงๆนะ เห็นแค่ภาพพอ ยังไม่ต้องเห็นเป็นเหตุการณ์เหมือนที่ผมบอกใบไม้คุณสามารถโฟกัสใบไม้ร่วงได้ไม่ต้องเห็นแค่ภาพเพราะเวลาเราเห็นจำได้ไหมว่าอ่ะใครเคยเจออุบัติเหตุแล้วเห็นภาพติดตาบ้าง คุณไม่ได้เห็น เป็นวิดีโอนะเห็นแบบเป็นเหตุการณ์แบบโอ้โหคุณกำลังเดินผ่านแล้วมองคุณเห็นเป็นภาพนั้นแชะ จำเลย คุณก็ถ้ามีปัญหาทางจินตนาการ คุณจำภาพไว้ได้ ภาพแค่นั้นนะเห็นไหมผมมีเทคนิคนะครับที่จะย่อให้คุณอันนี้คือเทคนิคย่อๆนะครับ เราต้องมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่มองไม่เห็น มองไม่เห็นข้างนอกนะ ที่ผมบอกหลับตานอกแล้วลืมตาใน จนมีความรู้สึกถึงความเป็นจริงให้ได้ ถ้าคุณทำแบบนี้ได้คุณจะเริ่มเหมือนผมละ มีเซนส์เข้ามาแวบเห็นภาพเห็นภาพแล้วก็เชื่อใช่ไหมแล้วถ้าอยากจะสร้างขึ้นมาเองเห็นภาพเองเลยสร้างขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็น เพราะมันคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันคือไฟฟ้าทั้งหมดนะครับในตัวเรา นะต่อมายังไม่จบนะครูนี่อันนี้เล่มใหญ่นะเนี่ยเล่มใหญ่นะถ้าเทียบกับมือผม นี่ เล่มใหญ่นะผมโอ้โหผมเขียนไว้ตอนช่วงว่างๆนะครับ ก็เขียนเอาไว้มีอะไรที่มันแวบมาบ้างนะครับหรือบางทีผมก็ไปเอาสมุดบันทึกเก่าๆของผมนะครับที่เคยเขียนจบแล้วเนี่ย เอามาเอาบางส่วนเอามาใส่ในนี้นะครับแล้วบางส่วนในเล่มเก่าอ่ะก็จะมี พวกงานสัมมนาของฝรั่งนะครับ ผมก็ไปเอามาหรือบางทีก็มีหนังสือนะที่เราเคยอ่านแล้วเราก็ short note ไว้ก็มีด้วยนะเพราะฉะนั้นเหมือนคุณย่นเวลาแค่คุณดูไลฟ์สดฟรีนี่ขนาดยังไม่ได้เรียนนะจริงไหม เมื่อผ่านช่วงสมาธิความปรารถนาของเรา ดูเหมือนจะมีความชัดเจนเท่ากับว่าภาพของคุณ ถ้าคุณมีปัญหาด้านการสร้างเป็นวิดีโอเป็นแบบที่ผมบอกใบไม้ร่วง จำแค่ภาพไว้ แชะอยู่ในหัวไว้ แต่ผ่านการนั่งสมาธิเป็นตัวช่วยได้ นี่ผมให้ตัวช่วยแล้วนะ ความปรารถนาของเราดูเหมือนจะมีความชัดเจนและความรู้สึกของความเป็นจริง เราได้ให้สิทธิ์ที่จะกลายเป็นความจริงที่เป็นรูปธรรมที่มองเห็นได้ นะครับ ถ้าเราควบคุมทิศทางได้ยากในขณะที่เราอยู่ในสภาวะที่คล้ายการนอนหลับนะ คุณจะพบว่า การที่จ้องไปที่วัตถุนั้นมันจะมีประโยชน์มากๆนะครับก็คือการที่คุณจ้องไปในตอนที่คุณหลับตา นะ คุณจะรู้สึกว่ามันจะมีพลังมากกว่า นะครับในตอนที่คุณกำลังจะนอนหลับเนี่ย คุณจะรู้สึกได้ทันทีนะครับ <coughs> โอเคต่อมา อันนี้ ยังบอกไม่ได้เดี๋ยวผมข้ามก่อน ลองนึก โอเค <coughs> เมื่ออยู่เมื่อกี้อยู่ที่การทำสมาธินะการทำสมาธินะ เมื่อสิ้นสุดการทำสมาธิของคุณ เมื่อคุณตื่นจากสมาธินะครับที่ควบคุมได้เวลาเรามีสมาธิเราจะควบคุมได้ไง ว่าเราจะเพ่งตรงไหน เราจะควบคุมลมหายใจได้ใช่ไหม คุณจะรู้สึกว่าโลกที่คุณมองเห็นเนี่ย มันคือโลกที่ ถูกปิดเอาไว้ และคุณจะคืนสู่จิตสำนึก